เนี่ยครับ179กับ183ครับเตี้ยกว่าเล็กน้อยครับราศีสิงห์4 เซนติเมตรครับ หนุ่มจากแดนไวกิ้งสวีเดนครับเป็นมวยซ้ายครับโจนาธานลาสันครับ
ค่ายอยุธยาไฟยิมนี้ signature ของเขาอย่างหนึ่งก็คือลูกเตะก้านคอนะครับ
ก็ทำกันได้ทุกคนด้วยครับค่ายนี้ครับ ราศีสิงห์
สุภชัยเล็กเนี่ย
กำไลเพชรครับและอีกคนหนึ่งที่ก็แหมตอนนี้ก็รับราชการเต็มตัวแล้วครับกวนอูครับ หายไปเลยครับ
โอ้อัปคัตมาก่อนครับ1-2โอ้ยฮุกขวาครับ ลาซันเตะซ้ายโอ้โห หนักเลยทีเดียวครับอาวุธของลาซัน
โอ้แข้งของราศีสิงห์วันนี้ยังไม่ทำงานเลยครับ ถีบสกัดไว้ก่อนครับ หนุ่มสกลนะครับราศีสิงห์
โอ้หวดล่างครับเปลี่ยนเป้าหมายครับ แต่ไม่สะเทือนจริงๆครับโจนาธานลาซัน
ตัวแกใหญ่มากครับโจนาธานลาซัน มาครับ เริ่มมาแล้วครับแข้งของราศีสิงห์อุ้ย หลุดไปนิดเดียวครับ สลมาแล้ว ลาซันต้องระวังแล้วล่ะครับสัญญาณเตือนมาแล้วครับ
โอ้จิ้มขวาลำตัวครับราศีสิงห์ ก็ค่อยๆเลาะเล็มไปเรื่อยๆครับโอ้โหเจอคู่ต่อสู้ตัวใหญ่อย่างว่าครับ มันจะไปรีบร้อนผลีผลามไม่ได้
แข้งซ้ายครับเอาจิ้มขวา
โอ้โห
หัวซ้ายครับโอ้โหเริ่มเน้นๆแล้วครับราศีสิงห์
แข้งขวามาบ้างครับเจาะล่าง ลาซันแกก็เดินจริงๆครับ
อาศัยความใหญ่อะครับ
เข้ามาครับเตะขวาสวยครับราศีสิงห์ครับได้แล้วก็หมุนออกมา เกาะวงในโอ้โหลาซันชิงตีก่อนครับ
สองลาซันก็โต้คืนครับ
โอ้จะปักศอกครับยังห่างครับ เริ่มจะร้อนแรงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับตามจำนวนยกแล้วครับ โอ้ยศอกยังไม่โดนครับราศีสิงห์ครับฟันไปแล้ว2ทีครับขวาก็หลุดเจอแข้งซ้ายอีก
โอ้ ย นี่แหละครับมวยขวากับมวยซ้ายพอขวาหลุดซ้ายก็มาครับโอ้โดนเข่าราศีสิงห์ ยังไงครับจะพยายามจะหักศอกยังไม่โดนครับ
ถีบยันไว้ครับ
จะก้าวแล้วเสียบยังไม่ถึงครับถีบก่อนครับ สร้างจังหวะให้ตัวเองครับราศีสิงห์ ดีดขวาถีบขวา
หมุนออกมาครับถีบอีกครับ เว้นช่องไฟเว้นระยะหาเอาเข้ามาเจอศอกขวา ตีครับวงในโอ้วงในครับตีแหลกเลยครับโจนาธานลาเซน หนุ่มสวีดิชนะครับ ถีบขวายันไว้แม่ก็เรียกว่า หาจังหวะหาระยะเพื่อจะออกของหนักของแรงต่อเลยครับ ฟันศอกซ้าย
โอ้ยโดนนะครับลาซัน โอ้โหถือว่าสวยเลยครับ
ก็เริ่มยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ
ฟันอีกไม่โดนครับแม่ จับรัด วงในยังไงลาซันก็ยกไปก่อนครับเอาราศีสิงห์จะแม่หักไม่ลงครับ โอ้แข็งครับลาซัน
โอ้เตะขวาดีครับ โอ้แกดับเครื่องชนเดินเครื่องชนดีจริงๆครับ
โอ้ดูหายใจยาวๆครับราศีสิงห์ครับ
โอ้เตะแล้วไม่ยุบเลยครับอย่างว่าครับ
โอ้โห
อ้าวฮุกขวามาครับ
ถีบสกัดไว้ก่อนครับ
โอ้หายใจเริ่มแรงแล้วครับราศีสิงห์
โอ้เนี่ยครับ โดนตัดลำตัวอีก โอ้เน้นโจมตีลำตัวเลยครับลาซันเห็นราศีสิงห์ระบบการหายใจไม่ดีครับ
โอ้ แล้วก็บี้ไม่หยุดเลยครับ ฟันศอกไม่โดนครับศอกซ้าย เจอศอกอีก บี้เข้าไปครับได้แข้งขวาครับลาเซน
ครับ
โอ้โหเกาะติดวงในเลยครับโจนาธานลาเซนครับ สะบัดหลุดได้ไหมครับ ขยับไปครับ เจอเข่าซ้าย
โอ้ย
โอ้ดีดีครับ
แข้งซ้ายมาแข้งซ้ายมาดีครับ ทีบสกัดไว้
ดีต้องดีให้ตลอดครับ ราศีสิงห์ครับ หาจังหวะออกแข้งซ้ายเหมาะๆเลยนะครับแบบนี้ครับเต้นวนไปเตะขวามา โอ้ยเจอศอกครับลาเซน
โอ้ แม่ระยะประชิดนี่ศอกก็ทำงานได้ดีนะครับราศีสิงห์ครับ อาจจะขยับ จะหวดซ้ายอ้าวโดนตบขวาครับแม่ อ้าวโดนหมัด โอ้ขาปัดๆเลยครับราศีสิงห์
โอ้เอาละครับ2 นาทีที่เหลือต่อไปนี้ครับจะยังไงดีครับ ดูนี่อ่อนแรงลงไปเยอะนะครับเห็นชัดตั้งแต่ปลายยกที่แล้วนะครับราศีสิงห์ ถีบขวาไว้ครับ แม่แต่ว่าใจแข็งครับยังมีขยับหลอกล่อโอ้หัวซ้าย
โอ้ยเต็มๆครับแข้งซ้าย โอ้แต่ดูลาสั้นนี่แกไม่สนเลยครับเดินทื่อเข้าหาเลยครับ
ฟิตจริงๆครับต่อยซ้ายลำตัวเตะซ้ายอัดเข้าไป
ลำ เข่าอีกครับโอ้ลาสั้นก็ยังนิ่งๆครับ
โอ้มาเป็นพวกมนุษย์ทองคำเลยครับความแข็งแกร่งนี่สุดยอดเลยครับ เข่าซ้าย โอ้ประกบในเลยครับตอนนี้ครับโจนาธานลาสันครับท้าดวลวงใน
โอ้รา ศีสิงห์ต้องตั้งกำแพงขวางครับ โอ้ยยังไงครับ ถีบยันไว้ก่อนถีบยันไว้ก่อน
โอ้ยเจอขวาลำตัว
เด้งตีกลาสั้น โอ้ยอีกนาทีเศษๆครับ แข้งซ้ายสกัดอยู่ไหม
โอ้ยหมัดขวาเต็มๆ อย่างเดินเข้าไปโอ้ยเข่าซ้ายโอ้ย
โอ้ย ไปเลยหรือเปล่าครับ
หายใจไม่ทันครับ
ไปซะแล้วครับราศีสิงห์
โดนย้ำโดนซ้ำแบบนี้เลยครับ
ยิ้มหวานเลยครับลาสั้น ครับ
<laughs>
<laughs> นี่ครับแข้งซ้ายของราศีสิงห์ครับ เนี่ยครับโดนลำตัวแล้วมีอาการ ทุกจังหวะเลยครับราศีสิงห์ นี่ตัดลำตัวด้วยหมัดครับ ตีเข่าเสียบเข่าครับ เสียบเข่าอีกทีครับดูไปเลยครับ
เข่าก็เต็มๆครับ นี่ครับสองเข่าครับที่โดนจังๆครับ แล้วโดนไปสีข้างนี่มันจุกมันเสียดแล้วครับมันหายใจไม่ออกครับ
นี่ครับดูครับจึกเข้าให้ครับจึกเข้าให้ครับโอ้ไปเลยครับ
And we have here our winner by way of TKO in
ราศีสิงห์อโยธ ยาไฟครับ <laughs> นี่ครับแข้งซ้ายของราศีสิงห์ครับ เนี่ยครับโดนลำตัวแล้วมีอาการ ทุกจังหวะเลยครับราศีสิงห์ นี่ตัดลำตัวด้วยหมัดครับ ตีเข่าเสียบเข่าครับ เสียบเข่าอีกทีครับดูไปเลยครับ
เข่าก็เต็มๆครับ นี่ครับสองเข่าครับที่โดนจังๆครับ แล้วโดนไปสีข้างนี่มันจุกมันเสียดแล้วครับมันหายใจไม่ออกครับ
นี่ครับดูครับจึกเข้าให้ครับจึกเข้าให้ครับโอ้ไปเลยครับ
And we have here our winner by way of TKO in
ราศีสิงห์อโยธ ยาไฟ